ยอดบริจาคพุ่งโตโน่ว่ายน้ำข้ามโขง วันที่ 20 ตุลาคม 2565 จังหวัดนครพนม บรรยากาศการเตรียมความพร้อมกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงของดาราหนุ่มโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ อายุ 36 ปี เพื่อการกุศลหารายได้ช่วยโรงพยาบาล แขวงคำม่วน สปป.ลาว และโรงพยาบาลนครพนม โดยโตโน่พร้อมทีมงานได้ตระเวนกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม รวมถึงพบปะหัวหน้าหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิ เทศบาลเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม เพื่อประสานความพร้อมในการจัดสถานที่บริเวณจุดปล่อยตัวที่ลานแลนด์มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์ องค์พญาศรีสัตตคราช ที่จะมีพิธีรำบวงสรวง พร้อมปล่อยตัวโตโน่ว่ายข้ามโขงในวันที่ 22 ตุลาคม 2565 นอกจากนี้โตโน่ยังได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเพื่อเป็นสิริมงคล โดยเจ้าตัวมั่นใจว่ามีความพร้อมมากในการว่ายน้ำข้ามโขง โดยไม่มีแผนการซ้อมสนามจริง เน้นลงว่ายน้ำในวันงานเลยทีเดียว ส่วนยอดบริจาคล่าสุดทะลุกว่า 7 ล้านบาทสำหรับการดูแลจัดงาน นายอารมณ์เวียงด้าน หรือครูไก่ ประธานชมรมนกเป็ดน้ำนครพนม เปิดเผยว่า เส้นทางการว่ายน้ำของโตโน่ยังมีหลายคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ในฐานะตนและทีมงานเป็นนักว่ายน้ำลอยน้ำโขง กีฬาทางเลือกเพื่อสุขภาพ หรือวารีบำบัดที่มีการว่ายน้ำด้วยการสวมเสื้อชูชีพ ในระยะทางวันละกว่า 10 กิโลเมตร มั่นใจว่าน้ำโขงปลอดภัยไม่เสี่ยงอันตราย ซึ่งเส้นทางการว่ายน้ำของโตโน่ถือว่ามีความปลอดภัยจากประสบการณ์ว่ายน้ำโขงมาหลายปี เพราะจุดเริ่มต้นมาจากริมโขงพญาศรีสัตนคราช ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม ที่ตรงข้ามกับตัวเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว โดยจะเริ่มว่ายน้ำไปเลียบแม่น้ำโขงก่อนที่จะตัดไปที่ยังริมแม่น้ำโขง วัดพระธาตุศรีโคตบอง แขวงคำม่วน สปป.ลาว ระยะทางประมาณ 6-7 กิโลเมตร ก่อนที่จะนั่งรถไปยังโรงพยาบาลเมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว เพื่อพบปะทางการลาว ก่อนที่จะไปจุดเริ่มต้นว่ายน้ำกลับตัวเมืองนครพนม จากจุดริมโขง บ้านนาเมือง เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว เยื้องกับจวนผู้ราชการ จังหวัดนครพนมหลังเก่า ลงว่ายน้ำทะแยงจากเหนือน้ำไหลตามน้ำมาทางทิศใต้ ถึงจุดเริ่มต้น ปล่อยตัวจุดแรก ระยะทางประมาณ 5-6 กิโลเมตร รวมระยะทางไปกลับประมาณ 14-15 กิโลเมตร แต่ตลอดเส้นทางการว่ายตามกระแสน้ำถือว่าไม่เสี่ยงอันตราย แต่ตลอดเส้นทางไปการว่ายตามกระแสน้ำถือว่าไม่เสี่ยงอันตราย แค่มีการว่ายตัดน้ำโขง แต่ไปตามกระแสน้ำ ยิ่งขากลับทิศทางลมยิ่งดี ตีเข้าฝั่งตัวเมืองนครพนม ส่วนสภาพอากาศหากหนาวเย็นแต่ไม่กระทบ เพราะอุณหภูมิน้ำโขงอุ่น หากสภาพอากาศเย็น ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นเรื่องดี ต้องชื่นชมโตโน่ทำเพื่อการกุศล ไม่ใช้งบประมาณรัฐ ช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สปป.ลาว นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย